ปูน ลูกพี่ลูกพี่นั่งข้างล่างพี่ลูกพี่แหม ลูกพี่โตเลยทำอะไรครับ ครับ จริง
บันด้วย
ผู้ชายขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้ วิชาการ
อไปเกา
ดูตัวเองก่อนว่าผู้ยาตรวจไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ชื่นชมคะแนนตัวเองก่อน กัลยาณุชดอกแก้ว ชื่นชมคะแนน เนาะ มาทางนี้ นัชนนท์ ครับ นั่งลงไปดูคะแนนตัวเองแสงหลี เนอะ ธนาคม คุยไปคุยไปคุยไปคะแนนตัวเองอ่ะคุยเข้าไปหอมนม อ่าของเซียมป่ายก่อนอ้าว ภูมิน มาทางนี้ผู้ชายมาทางนี้ขยับมาทางนี้ ช่วยมานี่ลูกสมบูรณ์มา อ้าวดูในหน้าแรกก่อน เป็นรูปอะไร
เรือใบ
เรือใบ เอารูปที่สองเป็นอะไร
มังคุด
มังคุดรูปที่สาม เรือเรือใบกับเรือไม่เหมือนกันนะเข้าใจไหมเปล่าอ่ารูปที่สี่เป็นอะไร รูปที่สี่เป็นอะไรดูตัวงองูเป็นอะไร ฮะ มันคือปิ่นโต ที่ใส่อาหารนะครับอ่าบ้านเราเนี่ยมันไม่มีวัดเราก็เลยไม่ค่อยเห็นปิ่นโตนะครับอ่าปิ่นโตเนี่ยเขาจะใช้สำหรับใส่อาหารนะครับให้พระ ต่อไปภาพจอจาน เดี๋ยวเวลาเรากินเราใช้อะไรกิน มีตะเกียบมีอะไร อ่าเห็นไหมถ้าเรากินประจำเราจะเห็นต่อไปชอชิงเป็นรูปอะไร อันนี้ก็เราไม่ค่อยได้ใช้ คือฝาชีรู้จักฝาชีไหมลูก ฝาชีไม่ใช่ทำอะไร ไม่ใช่ทำอะไรใครตอบได้ยกมือ ฝาชีไม่ใช่ทำอะไร อ่าไม่ใช่ปิดข้าวป้องกันอะไรบินมาตอม เขาเรียกว่าแมลงวัน ใครที่ไม่ตอบข้อที่สามเราจะพาไปวิ่งสนาม อ๋อ เอาข้อที่สิบเจ็ด อ้าวต่อไปจับคู่มาได้ไอ้ธนาคมมาได้มาหาคุยาก่อน ผู้หญิงจับคู่ผู้หญิงผู้ชายจับคู่ผู้ชาย ดูคุยา ดูนะดูนะ เออหนึ่งสองสาม ภูมินทำได้ภูมิน อ่าจับคนละ
ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับ บอกหน่อย ชื่ออะไรครับ
กับภาวะ
เออเรียนที่นี่สนุกไหม
สนุก
คน คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชิโน
ชื่อนูเรียนที่นี่สนุกไหม
สนุก
เออ เป็นยังไงบ้างที่นี่ ที่นี่เป็นยังไงบ้าง <laughs> โอเค เรียน เรียนที่นี่สนุกไหม สนุกไหม สนุก เรียนที่นี่เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างไหนไหนลองพูดให้ลุงฟังนี่เป็นยังไงบ้าง สนุก
สนุก
สสสนุกนี่เป็นยังไง
มีความสุข
มีความสุขเหรอ แล้วคุณครูประจำชั้นชื่ออะไร
โอชิ
ชื่ออะไรนะอ่ะอ่ะมองมองนี่ มองลุงด้วย
โอชิ
ครูเลยนะ
โอชิ
ครูคิอืมแล้วครูคิเป็นยังไงบ้าง
เป็นแบบนั้น
เป็นยังไงครับ
เป็น โรงเรียนแบบนั้น
เหรอสนุกไหม?